สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZimDIY สำหรับวันนี้นะผมจะมาอธิบายว่ารีโมททำงานยังไงนะครับ อธิบายแบบง่ายๆ สไตล์ช่อง Zim Zim ก่อนอื่นเรามารู้จักรีโมทกันก่อนครับรีโมทคืออะไรรีโมทนะก็คืออุปกรณ์ไร้สายชนิดหนึ่งที่เราใช้ส่งสัญญาณสั่งงานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆให้ทำงานตามคำสั่งที่บริเวณด้านบนของตัวรีโมทเราก็จะเห็นหลอดไฟเล็กๆดวงหนึ่งใช่ไหมฮะนั่นก็คือหลอด IR แอล อี ดี หรือหลอดอินฟราเรดโดยมันทำหน้าที่ยิงคลื่นความถี่ออกมาซึ่งจะเป็นคลื่นความถี่ที่ตาของเราเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะสำหรับรีโมทที่ผมจะใช้ทดสอบในวันนี้จะเป็นของ LG ซึ่งจะใช้ความถี่ประมาณ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ส่วนทางฝั่งรับแน่นอนครับว่ามันจะอยู่ฝั่งทีวีจะอยู่บริเวณขอบจอด้านใดด้านหนึ่งถ้าเป็นทีวีเก่าๆก็มักจะมีช่องดำๆเล็กๆนะฮะอยู่ด้านหน้าเครื่องนั่นแหละครับก็คือ IR Receiver หรือตัวรับอินฟราเรดเช่นรุ่น ที เอส โอ พี หนึ่งเจ็ดสามแปด หรือ วี เอส หนึ่งแปดสามแปด บี มันก็จะรับแสงอินฟราเรดที่เราส่งมาแล้วก็แปลงสัญญาณเป็นดิจิตอลส่งให้ ไอ ซี หรือวงจรควบคุมเนี่ยทำหน้าที่ต่อไปครับพอเรารู้แล้วนะว่ารีโมทเนี่ยมันเป็นตัวปล่อยความถี่และทางฝั่งทีวีมันก็เป็นฝั่งรับสัญญาณทีนี้ทีวีมันจะรู้ได้อย่างไงนะว่าเราต้องการที่จะเปิดปิดเครื่องหรือว่าเราต้องการเปลี่ยนช่อง หรือว่าเราต้องการเพิ่มเสียงลดเสียง แน่นอนนะว่าที่จริงแล้วมันก็เอาความถี่ตรงนี้แหละครับมาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆปกติแล้วในวงจรดิจิตอลจุดต่ำสุดของคลื่นเรามักจะเรียกมันว่าเป็นช่วง off หรือศูนย์ และช่วงสูงสุดของคลื่นเราก็จะกำหนดเป็นช่วง on หรือหนึ่งแต่ความถี่ขนาด สามหมื่นแปดพัน ครั้งต่อวินาทีช่วง on off ของมันเนี่ยจะซอยยิกย่อยมากครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเราหยิบหรือกำหนดค่า logic เหล่านั้นให้กับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายเป็นอย่างมากครับแต่ละบริษัทเขาก็เลยกำหนดโปรโตคอลออกมาเป็นของตัวเองเช่น NEC ถ้ามันมีช่วง on ที่ความถี่ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ยาวต่อเนื่อง ห้าร้อยหกสิบ microsec และช่วง off ห้าร้อยหกสิบ microsec เหมือนกัน เราก็จะกำหนดให้บิตตรงนั้นเป็น logic ศูนย์ครับสังเกตว่าช่วงความยาวปิดและเปิดเนี่ยมันจะเท่ากัน แต่ถ้ามันมีช่วง on ห้าร้อยหกสิบ microsec และก็ off ลากยาวไปถึง หนึ่ หนึ่งจุดหกเก้า millisec ก็กำหนดให้บิตตรงนั้นเป็น Logic หนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนะช่วง off หรือช่วงการหยุดยิงแสง ความยาวช่วงนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าบิตนั้นๆเป็นศูนย์หรือหนึ่งครับ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว แต่ละชุดคำสั่งมันก็จะส่งข้อมูล ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แบบนี้แหละครับออกไป แต่มันก็จะมีรูปแบบฟอร์มของมันอีกทีหนึ่งครับ เช่นโปรโตคอลของ NEC นะเริ่มแรกเนี่ยก่อนส่งข้อมูล เขาจะส่งคำสั่ง start frame หรือเราเรียกว่าจังหวะเคาะให้ตื่นออกมาก่อนครับ โดยง่ายๆครับ เมื่อเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งของรีโมท รีโมทก็จะยิงแสง สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ออกมาที่ความยาว เก้า millisec หลังจากนั้นมันก็หยุดยิง สี่จุดห้า millisec พอฝั่งเครื่องรับถ้าเห็นจังหวะนี้ มันก็จะรู้ทันทีนะว่าเดี๋ยวจะมีข้อมูลส่งมาให้กับมันแล้ว ที่จริงตรงนี้มันเป็นพันเล็กๆซอยทีๆอยู่นะครับ แล้วข้อมูลจะส่งยังไง เขาจะส่งข้อมูลเป็นแพ็กเกจ สามสิบสอง บิตออกไปครับ ซึ่งแต่ละบิตมันก็สามารถเป็นเลขศูนย์หรือเลขหนึ่งได้ แล้วแต่ข้อมูลที่เราจะใส่เข้าไป โดย สามสิบสอง บิตเขาจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนหลักๆ แบบนี้ครับ แปด บิตแรกนะก็จะเป็น address address นะก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นรีโมทของอุปกรณ์ตัวไหน ที วี LG ก็จะมี address ของตัวมันเองครับทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆตัวนะที่มันอยู่ใกล้ๆกัน มันก็จะไม่สับสน เพราะมันจะตอบสนองเฉพาะ address ที่มันตรงกับตัวเองครับ อย่างในรูปนี้มันส่งข้อมูลแบบง่ายๆ ก็คือ ศูนย์แปด ตัว เพราะฉะนั้นตรงแท่งเขียวๆตรงนี้มันก็จะเปิด ห้าร้อยหกสิบ microsec แล้วก็ปิดอีก ห้าร้อยหกสิบ microsec ครับ มันจะทำอย่างนี้จำนวน แปด ครั้ง ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองนับให้ดูนะครับ อันนี้หนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะสิ้นสุด แปด บิตแรกเรียบร้อยแล้วครับ ส่วน แปด บิตต่อมานะ มันก็จะเป็น address แบบกลับบิต หรือว่า invert address ก็คือการเอา address แรกนะ มากลับทุกบิต จาก ศูนย์ ก็กลายเป็น หนึ่ง จาก หนึ่ง ก็กลายเป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อมูลข้างหลังนี้มันก็จะเป็น หนึ่ง ทั้งหมด แปด ตัวเลยนะครับ Logic หนึ่ง เพื่อนๆจำได้ไหมฮะ ก็คือมันจะมีช่วง on ห้าร้อยหกสิบ microsec และก็ off ลากยาวไปจนถึง หนึ่งจุดหกเก้า millisec มันก็จะทำอย่างนี้ แปด ครั้งเหมือนกันครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมนะต้องกลับข้อมูลแบบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ เขาบอกว่ามันเพื่อช่วยตรวจสอบความถูกต้อง error checking ถ้าเครื่องรับอ่านดูแล้ว address กับ inverse address ไม่ตรงตามเงื่อนไข มันก็จะไม่ทำงาน เครื่องก็จะทิ้งเฟรมนั้นไปทันทีครับ ก็เหมือนเป็นการตรวจสอบสองชั้นนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆนะมีเครื่องที่สามารถถอดรหัสสัญญาณอินฟราเรดได้ address ตรงนี้เขามักจะกำหนดตายตัว ไม่ว่าเราจะกดปุ่มไหนบนรีโมทก็ตามครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอ่าน address แปด บิตแรกให้ดูนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด บิตกลับก็จะกลายเป็น หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สังเกตที่ address code ข้างล่าง เขาจะเขียนในรูปแบบเลขฐาน สิบหก นะครับ หรือสังเกตตรงคำว่า ศูนย์ เอ็กซ์ ตรงนี้ครับ งั้นผมจะเอาเลขฐาน สอง ลองไปแปลงหน่วยดูนะครับ ว่ามันจะได้ตรงกันหรือเปล่า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ได้เป็นเลข สี่ จริงๆด้วยครับ ส่วน address กลับบิตเท่ากับ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เราก็จะได้ค่า เอฟ บี ออกมาจริงๆด้วย รวมกันนะก็กลายเป็น ศูนย์ สี่ เอฟ บี ซึ่งตรงกันเป๊ะครับ แปด บิตต่อมาก็จะเป็น command command ก็คือคำสั่งที่ใช้งานจริง และ แปด บิตสุดท้ายก็จะเป็นคำสั่งกับบิตของ command อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าดูที่หน้าจอ ศูนย์ สอง ก็จะเท่ากับเพิ่มเสียง กับบิตก็จะได้ เอฟ ดี ปิดเครื่องนะฮะ ศูนย์ แปด กับบิตก็จะได้ เอฟ เจ็ด ค่าเหล่านี้ก็จะขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตอีกทีนึงครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ขออธิบายหลักการทำงานของมันไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ